นูอะไรเนี่ย
แกงปลาใส่
แกงปลา
แกงเวลานี้เหรอ
เออแกงปุ๊บกินปั๊บเลยแหละ
อ้าว
เขาบอกว่ากินยำห่อนพ่อนยำเมา
ปุ๊อันนี้ข้าวอะไรปุ๊
อ่ะนะลองดู
แกงข้าวเจ้าก็กิน
ข้าวกล้องเหรอ
ยัง ไม่ได้ชิมแกงปลาฝีมือแม่ไม่ดาเลย
อุ้ยรับรองว่า
ไหนเป็นยังไง ใส่อะไรบ้าง
นี่
อ่ะเธอไปเนาะอ่ะเธอไปเองแม่ครัวน่ะ
ใส่เจียวลงไป
เออ ใส่ตำอะไรลงไปเนี่ย
ฮะตำแจ่ว
พริกกับอะไร
ตำแจ่วซื่อๆไม่ได้ใส่เกลือเลย
อ้าว
แล้วก็ตอนนี้ก็จะใส่เกลือลงไป
อืม
บินโดนเหรอจ๊ะ
อืม
ใส่เกลือแล้วนะ
ช่องของแม่ครัวนี่แหละบินโดรนเนี่ย
เออแล้วก็ไหนล่ะน้ำปลาร้าของเรา
อ้าว อ้าว
นี่ไงแกงอยู่นี่
อืมนี่ไงที่ขาดไม่ได้
อ้าว กระเทียมก็ไม่มี
อ่ะใส่ทำไมกระเทียม
หอมแดงก็ไม่มี
ไม่เอา
แกงอะไรใส่พริกอย่างเดียว
แกงน้ำเปล่าๆแต่น้ำปลาร้า
ใส่เกลือใส่พริกใส่น้ำปลาร้าผงนัวแค่นี้พอ
ผงชูรส
อันนี้
<laughs> อ่า
รสปลาร้าคว่ำนะ
ให้หมดเลย นั่นแหละ มันไม่ได้เยอะหรอก
นี่นะพี่ รับรองไม่เค็มค่ะ
ไม่เค็มหรอกแค่ตึ้งเดียวเอง
ไม่เค็ม ผงนัว
ค่อยงงมากแกงอะไรไม่มีกระเทียมไม่มีหอมแดงไม่มีอะไรเลย
เขาบอกว่าแกงลาว
โอ้ยกินง่ายขนาดนี้เนาะ
แกงคนอีสานไม่ต้องถามหา กระเทียมหรือว่าหอมแดง
อืม
ไม่ได้
ขอแค่มีน้ำปลาร้าก็พอแล้ว
ไม่ได้ แค่มีปลาร้านัวๆก็พอแล้วใช่ไหม
ผงนัว จ้ะ ทีนี้ก็น้ำเดือดแล้วเราก็ นี่ไงปลาของเรา ปลาของคุณแม่เพชรสมรชัยพรอ้าว
อืม แช่ไว้ครึ่งวันแล้วมัน
แช่ไว้ครึ่งวันแล้ว
หายแข็งหรือยัง
แต่ว่าเอาส่วนหัวมันแกงก็พอเนาะตัวมันเราไว้ตาก
อยากกินเลยไม่ต้องรอ
เออ
แห้ง เอาตัวมันไว้ตากแห้งนะ
เออ เอาเอาหัวมันมาแกง
อ้าวแล้ววันนี้วันนี้มันมาใช่ไหมมันเป็นอนุบาลแบบนี้ปุ๊
เอากำมาไอ้เสือว่าพริกเดียว
อืมนี่นะคะพริกเม็ดเดียว
โอ้เดือดแล้วนะนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เร็วๆมันกำลังเดือดเอาปลามา
แป๊บเดียว
เร็วๆมันไม่ทันแล้วเนี่ย
อุ้ยไม่เป็นไรพี่
แต่มันจะไม่เดือดไง
จานนั่นแหละ
ไปเอาวัวกินน้ำมาก็เลยมาทำให้มาทำแกงช้า อ๋อ
เออ
ตัวเองก็กินทีหลังแต่วัวต้องอิ่มก่อน
แม่แล้ว
โอ้สวเราเนี่ยเนาะ
ต้องดูแล ต้องดูแลสองแม่ลูกนะ ขนาดนั้นเขายังคอยอยู่
ชะเง้อเหรอ
เฮ้ยวันนี้แอนไม่เห็นมากินข้าว
จ้าจ้าจ้าเอาเลย เราก็จะใส่ลงไปเพราะเราปรุงเรียบร้อยแล้ว
อาจารย์กินเลยจานนะ
เอ้ายังขาดอะไรรู้ไหม
อืม
ยังขาดตะไคร้
เออก็ว่าอยู่มันขาดข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็
ไม่ไม่ใบมะกรูดไม่ใส่เพราะว่าเราไม่ใช่ต้มยำ
ผักชีต้นหอมอีกล่ะ
ไม่ไม่เราไม่ใช่ต้มยำ เอาปู ต้มยำนี่ต้มยำเห็ดนี่
มึงไม่บอกเทศเลยบ่
อืม
โอ้ยดูหน้าตามาดูใกล้ๆก่อนนะฮะหน้าตาของส้มตำนะ
อยากจะหน้าตาดูที่รสชาติใช่ไหมปุ๊
อ่าดูดูที่กันดูที่
เออ
เออ
กันนะ
ดูข้างหน้าตา ดูข้างใน
อืม
มันแซ่บเพราะอะไร
แต่พอใส่ปลาร้าอย่างเดียวก็แซ่บแล้ว
แต่ไปไหนก็แซ่บ
ทำไมทำไม มันใส่แค่พริกกับปลาร้าไม่ต้องไปใส่มะเขือเทศ
กินหมดเนี่ย
เออทำไมมะเขือเทศ
คุณพักกินกับเพิ่นพักอันนี้ ขม
เสือไปเอาข้าวเหนียวมาให้ป้ากินติด อันนี้มันจะหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเขากินแล้วเขากินแล้ว
หยิบให้จากกันแล้ว
เอาเอา
นี่เหรอ
อืม ทอดมาเบิร์ดทะเลเบิร์ดสุดท้ายเลย เรื่องของป้าดาติดรถ
ต้มไปให้ปลา
อันนั้นของปลา
มันตำเล็กหน่อยอีหลีเดปูเอง
นี่เหรอ
ลดลงได้เมื่อวานเนี่ย
โอ้ยเมื่อวานเขาตำสี่เม็ดไอ้เสือเพชรแท้ๆมีคนก็ลดลงเม็ดนึง
ลดลงนะประมาณสี่
ลดลงเม็ดนึง
หาความนัวปลาแดกมันมีอยู่
อนุบาล
อนุบาลผัก ผัก ไม่ให้ละมือน่ะ
กินไปกินมาไปนั่งสีนอนแล้ว
บ้านตะวัน
อืม
เบิ่งงาน
เขาลงคลิปเมื่อเช้า
เนี่ยเห็นลังแตนบอก บอกไปสลัด มีอีดีบอก
ไม่มีตัวหรอกมันแต่ลัง
เอาแล้วใครนั่งเหลาไม้พี่แอนเหรอ
แอนเขาไม่กินกลางวันเขาลดน้ำหนัก
อ๋อนั่งเหลาไม้อยู่ก็ป๊อกป๊อกอยู่
ปลายิ้มอะไรปะ
กินกับลำถั่วแล้ว
อืม
นี่ก็
ซอยไปในพาส้มตำ
เหลามาแล้วแต่ว่ามันได้แค่ลำลำเดียวเดียวนะได้แค่สามสิบ ที่เหลือมาผ่าแต่พอผ่าแล้วมันต้องปาดมันมีปัญหาตอนตอกแน่
ผ่าเหรอต่อเราต้องเหล็กลงไปก่อน
ตาพ่อเราเปล่า
เอาเหล็ก เหล็กนำร่องก่อนไม้บอก
ใช่
อ๋อเล็กน้ำรองให้เป็นรูก่อน
คืออันอันอันเราต้องผ่าตัวมันหนาๆก่อนอันบางๆเราเอาไว้ต่ออันสั้น
อันอันอันที่เป็นลำเลยเนี่ยได้ประมาณ
ไม่ใช่
โน่นจะบอกป้าดาป้าดาคนผ่าป้าดา
สามสิบกว่าเอง
ผ่าอันหนาๆไว้
อืม
ด้านหนาเอาตัวยาว
คัดคัดหน่อย
บางๆเราใช้อันสั้นนะนะเพราะว่ามันตัดสั้นได้ไงเอาไว้ต่อคนสวนน่ะ
คัด
อันอันที่มันแบบเป็นโคนๆมาหน่อยมันก็ ผ่าหนึ่งเม็ดเอา
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงไม่ได้ยังแกงไม่เสร็จ
อุ้ยกินเลยเดี๋ยวก็เสร็จแล้วใจเย็น
อืมเฮ้ย
ใจเย็น
คอยก็ดูนั่นอยู่ดูไอ้หมอนทองอยู่
หมอนทอง
อืม
หมอนทองฟีเวอร์ช่วงนี้เปิดไปอะไรก็ว่าแล้วหมอนทอง โอ้คนดู ไลฟ์สดช่องเจ็ด
ล้านเก้า
ล้านแปดล้านเก้าเหรอ
ล้านเก้า ชนะอัมพัชราภา ล้านสอง
โหลงไลฟ์จะกี่ล้านเนี่ย
แต่แปลกนะหน้าตาดีทุกคนเลยอ่ะเด็กต่างจังหวัดอะไรทำไมหน้าตาดีคนนี้
เออ เด็กเมืองเลย น่าจะได้เป็น
พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์หลายตัวอืม
อืมเดี๋ยวของ เดี๋ยวงานเข้ารัวๆเลย
วันจันทร์เดินสายสัมภาษณ์
อืม
อาจารย์สกลมา
หมอนทองแกเป็นอะไร
ทุกช่องทีวี
เสือ
อืม
หมอนทองแกเป็น
จักกับเขาอยู่บ่
ฟุตบอล ทีมฟุตบอลนักเรียนมปลาย
เตรียมเดินสายสัมภาษณ์แล้ว
ใครไม่รู้
เราอยากมีส่วนร่วม
คนดูไลฟ์สดล้านเก้าไม่ดาคิดดูดิ
คอยจะพาหัวยามลูกออกมาเนี่ย
อ๋อแกแกทำที่สอง
เมื่อคืนเนี่ยนะเราเว่าว่ากันหัวน่ะเขาขอมีส่วนร่วมเลยเลย
เขาไลฟ์ดูฟุตบอลเมื่อวานไงช่องเจ็ดอ่ะ
บอกแล้วเดี๋ยวกำนันมาแล้วเราก็จะพูดกัน
คอยบ่ฮู้จักเขายังบ่ถามเขาเลย
อ้าวใครก็อยากรู้เนาะใครไม่รู้เนาะ เขาอยากรู้อยากเห็นเลย
เอฟ ซี ยังเม้นมาบอกเลย ดูย้อนหลังนะ ช่วงนี้ไปดูหมอนทอง
ก็นั่นแหละถึง
เอฟ ซีเม้นมาบอก
ถึงอยากรู้ว่าหมอนทองคือใครยังไง
เดี๋ยวถ้าแม่ดาได้ดูแม่ดาก็จะเลิกทำ YouTube เลยทีเนี้ย ไปดูหมอนทองทั้งวันอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
ไม่ได้ เลิกดูไม่ได้เพราะเลิกไม่ได้เพราะว่าเราจะไม่มี เงิน
มันจะติดเลยแหละ ยิ่งกว่าดูซีรีส์จีนอีก
เหรอ
มันจะวิ่งมาหาแม่ดาเรื่อยๆเลยทีเนี้ย
มันสิบสามหมูป่าเหรอ
<laughs>
ที่ที่สามหมูป่าสรุปเนาะเป็นอาถรรพ์เนาะทยอยเป็นทีละคนทีละคนเนาะ
เผ็ด อ่า
โอ้ย
เผ็ดอันนี้
บอก
อืม
กำลังสิว่าจ้าเนาะก็เกินไปเฮาจะได้กินสองคนนะจ้าเผ็ดๆเนี่ย
มืดมืด แสงมืด
มื้อตำแตง
อืม
อืม ไปไหนแล้วคนตำอ่ะ
นี่ผักเราต้องแบบนี้ทำสวยๆเอ้า
อืม คนตำแตงไปไหนแล้ว
เอ อต้องทำสวยๆแบบนี้มันทำได้กิน ไปดูแกงปลาเราที่สุกหรือยัง
พูด
เอาทุกสัตว์
ปลาน่ะสิเฮ็ดก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก็เอาไว้เฮ็ดกินก็แช่ไว้คือเก่า
สุกหรือยังเนาะโอ้
มันอยู่เหมือนเดิมเลย
โหน้ำ
มันต้องทำแต่เช้า ต้องตื่นตีสองมา
มันไม่มีแดด
นั่นแหละพรุ่งนี้ตื่นแต่ตีสองมาหมัก
หมักใจเย็นเลยวันนี้
เอาไว้ก็ได้
หมักไว้พรุ่งนี้ก็ตากกันเอาไว้ที่บ้านเนาะ
ไม่ไว้ไหนล่ะ
แล้วน่าจะแกงสิฟ้า อ่ะ
มันจะแกล้งสาดเลย
ไปล้างก่อน
ก็ต้องล้าง ล้างโยนฝุ่น ไม่ใช่ตะแกรงเลี้ยงมดแดงออกมา ใช่ไหม
หืม
เลี้ยงมดแดง
เอ้ยยังไงวะตอนนั้นยังไงนะ
เลี้ยงมดแดงเนี่ยเหรอ
อืม มาแล้วน้ำแกงถ้วยใหญ่มาแล้ว
สุกแล้วสุกแล้วใจเย็น
เร็วๆนะเร็วๆนะ
อุ้ยคิดถึงญาติที่นั่งหัวปลา
อืม
อืม
อันนี้รอลุ้นกันว่ารายการไหนจะได้คิวก่อน
อืม
อ๋อก็ต้องไปเจ็ดสีอยู่แล้ว
หมอนทอง
อืมไม่เจ็บนะ แต่พรีเซนเตอร์เนี่ยใครจะได้ก่อน
อย่างนี้มันต้อง
ค่อยว่าต้องเป็นไวตามิล ไม่ไวตามิลต้องแลคตาซอย
เจ็ดสี เจ็ดสีโหนกระแสเนาะน่าจะรายการดังๆก่อน
ไม่ อย่างเงี้ย
ตอนเช้า
เขาดังแล้ว
ตอนเช้าช่องเจ็ดอ่าตอนเที่ยงโหนกระแสพวกนี้
ถึงแล้วเช้านี้ อืมต้องเจ็ด อืม
นะเขาดังแล้วแบบเนี้ยแล้วใครจะจัดคิวให้อ่ะ หัวหน้าโค้ชเหรอ
อืม
นี่ยังไง
ไม่รู้
อาจารย์สกลนะ
มาแล้ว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 
แต่ประสบการณ์เยอะแล้วอาจารย์สกล
ใครนะ
อาจารย์ที่คุมกลุ่ม
โค้ชโค้ช
อ๋อ
โค้ชที่ดูแล
แกเกษียณแล้วนะแต่แกชอบฟุตบอล
ปลา
เออ
พิมรี่พายให้เดือนละหมื่น
ให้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 ทีมเนี้ยเหรอ
ตลอดชีวิตให้โค้ช
อาจารย์
อ๋อ
อาจารย์ สร้างสนามบอล
โหน่ากินนะดาดา
กินเบิ้งกินเบิ้ง
อืม
กินเบิ้ง
ลองก่อนเนาะ
แล้วเธอมาเขานั่งข้างเราอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเขานั่งตรงนี้
ลองเหรอ
นั่งนี่สิ
เนี่ยโทรศัพท์เจ้าของอยู่นี่
โทรศัพท์อยู่นี่แกงก็อยู่นี่ค่อยจะอิ่มแล้วเนี่ยคลิปนี้ขอบคุณนะครับ
ใกล้ถ้วยใกล้ถ้วย
อ่ะไปเลยไปไปไป
ครบองค์แล้ว
กล่องข้าวมา
ไปเลยไป
ครบองค์แล้ว
กล่องข้าวมา
กองข้าวให้เรานะกองน้อยของเรา
ลูกคนเหนียว
เหนียว ลูกข้าวเหนียว เราต้องเป็นลูกข้าวเหนียว
อืม
กินกินทุกคนนะ
แกเก่งนะถึงแกจะไม่มีกล้องหน้ากล้องหลังแต่ว่าแม่นนะไม่เคยเบี้ยวนะ
กล้องนี้มันก็มีกล้องหน้าไม่ใช่ปะ
อืมแกชอบกล้องหน้ามัน
ส สลับได้ไหม
มองกล้องหน้าก่อนมันจะได้ขาว
มันได้
อืม
กลับไม่ได้วีโว
กล้องหน้ามันขาวไงมันขาวเกินแกก็
ๆกลับได้
เอาเหรอ
เลยไม่เอาไง
ก็ซื้อรุ่นแพงมานะ
โอ้
นี่
โอเคอ่ะ
เท่าไหร่ตัวนี้หมื่นเท่าไหร่
นี่เห็นไหมอุ้ยหล่อกันทุกคนเลยนะเนี่ย
มันแปด
กล้องนี้หมื่นเท่าไหร่
หมื่นเจ็ดหมื่นแปด
นั่นไม่ธรรมดานะ
อืม
นี่กว่าจะได้นะกว่าจะได้นะหลายเดือนนะ
ต้องใหญ่ต้องใหญ่
อืม
ต้องใหญ่แห่งตำ
คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก
อืม มาค่ะกินกินข้าว
ไงปุ๊แซ่บไหม
ตุ้มโฮม
ฮ้อน กินบักบวบ
อันนี้เผ็ดอันนี้ร้อนไปกันใหญ่เลย
แกงก็อาจจะ จืดไปหน่อยนึงเด้อ
เออวันนี้ไม่เผ็ดนะเมื่อวานแกงนี่จ่าว่าอะไรเมื่อเช้าแกงหอยเผ็ดอะ
หอยหอย
แกงหัวเผ็ดนะ
เป็นยังไง
อร่อย
เหรอ
ลองชิมเบิ้ง
ไหนลองชิมก่อนดูสิ
โอ้ย กินหัวที่เราอะ
อร่อยเพราะปลาร้าโอ้ไม่มีคนแย่งหัว
อย่ามาอยู่ เราขอจอง
เราก็ขอจอง
ทำไมมันอร่อยนะเนี่ย หึ
ก็ลุงป้าปลาร้านัวไง
แล้วก็
มีหน้าล่ะ
ติดครัว
อืม
อย่าบอกนะว่าใส่
ไว้
อืม
ปลาร้าขวดนึงอะ
ทุกบ้าน
อืมประมาณ
หมดเลย
ประมาณขวดหมดพอดีหมดขวดพอดี
โอ้ถ้าเดี๋ยวหัวมันมีมีหัวมีแต่บัว
อืม โครงการคนละครึ่งเลย เพราะมันใหญ่เกิน
อร่อยอร่อย
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยเลยอ่ะขนาดแกงไม่มีอะไรนะ
อร่อยทุกอย่าง
ข่าไม่มีตะไคร้ไม่มีหอมแดงกระเทียมผักชีไม่มี มีพริกกับน้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัว
อืม
เออ
แข็งมาก
อร่อยจริงๆเนี่ยเนี่ยไม่ได้ยอนะเนี่ย มันเป็นที่ น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าน่ะมันจะดับกลิ่นคาวด้วยนะ
อืม
เพราะว่าขึ้นไม่ชอบไหน
อ่า
ยาวไปเนาะ เอฟ ซี กินข้าวด้วยกัน
สามสิบเลยปล่อยฟรีอ่ะ
เพราะว่า จ่าเอ็มก็กินข้าวแล้วก็จะกลับแล้วมันบอกจ่าเอ็ม
เติมพลังก่อน
เติมพลังก่อนเดินทาง
จอดข้างทางไหมเนี่ย
อืม
ยิงยาวเลย
จอดปั๊มจอดปั๊มเลย
ไม่จอดแบบอะไรกินข้าวอะไรแบบเนี้ย
สว่าง
ไม่
ไม่ไม่
ลงน้ำสิบนาที
สว่างเลยแหละ จอดพักรถ
บวบนี่มาจากไหนเนี่ยบวบเนี่ย
ปลูกเอง
ปลูกเองหลังบ้าน
นั่น
อือหือ
เสียเงินค่าอะไรบ้างเนี่ยหม้อเนี้ยเนี่ย
หืม
ฮะเสียเงินค่าอะไรบ้างหม้อเนี้ย
เสียเงินค่าน้ำ ลดผัก
บะแมน ค่าซื้อบักพริก
ซื้อผักพริกยี่สิบบาทปลาก็ของคุณแม่พิสมรชัยพรสนับสนุนมา
อืม
ผ่านพี่อนุวัฒน์มา
อืม
แล้วก็น้ำปลาร้าก็ เอฟ ซีสนับสนุนมา
อืม อืม
ค่อยหอยเดินเหรอ
อืม
เดี๋ยวเนาะ
อืมเดี๋ยวเลย
ยี่ห้าแล้ว
ปิดให้ค่อยด้วย ก็ยังไม่อิ่ม
ปิดให้น้ำนะ
ปิดหมดแล้วแหละ
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิป
ค่อยด้วย